ชั่วโมงก็น่าจะประมาณสิบวัน <chuckles> เพราะมันเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมง รายงานให้ทราบ <chuckles> คนกันเอง <chuckles> ขอบคุณนะคะ อืมแปลกอืม ถึงว่าเดี๋ยวส่วนมากไม่เห็นกันนะถึงว่าเนี่ยมันถึงได้ มันถึงได้เป็นเช่นนี้ไงอืมคนอื่นก็คงจะไม่เห็นนะถึงว่าแต่มันมันเหลือแค่แค่ แค่ไม่ถึงร้อยไม่ไม่ถึงร้อยคนน่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน อะไรมันเกิดก็เกิดอ่ะขี้เกียจไปแก้แล้วไปแก้แล้วเดี๋ยวช่องมันหาย ไม่แก้แล้วฮะปล่อยเลย เลยตามเลย <chuckles> ใช่ไหมคะ เลยตามเลย คัดกรองการแชท ข้อความยอดนิยม การดูแลชุมชน เดี๋ยวดูสิ <chuckles> ช่างมันเถอะ ใครแกล้งก็ช่างเถอะ <chuckles> เดี๋ยวเขาก็ได้รับผลกรรมของเขาเองแหละ <laughs> อย่าไปสนใจ <chuckles> ทำของเราไป แต่วันนี้ได้สามสิบเอ็ดชั่วโมงนะคะ เมื่อวานก็สามสิบเอ็ดชั่วโมง เคยไลฟ์ทีมันไม่ต่ำกว่าพัน บางทีก็ได้ถึงเก้าพัน ห้าพัน หกพัน แต่ตอนนี้มันไม่ถึงร้อย งง แต่ก็ช่างมันเถอะ ไปคิดก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อเช้าหาไม่เจอครับ ดูแล้วครับ ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ อืม เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ อืม งงเนอะ งงใช่ไหมคะ <coughs> ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างปกติไม่ได้ไม่ได้ตั้งอะไรใหม่เลย สามสิบเอ็ดนาทีแล้ว เราจะไลฟ์แค่หนึ่งชั่วโมงพอนะคะ <chuckles> ช่างมันค่ะ คุณเจ้าคุณ ด้านเจ้าคุณ ช่างมันนะคะ <chuckles> <coughs> สุขใดจะเสมอเท่าฉันมีเธอ เป็น คู่ดวงใจเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้สี่ทุ่มนะคะเจอกัน สามทุ่มสี่ทุ่มประมาณเนี้ยจะจะไม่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 ทำให้มันตรงเวลาจะเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยประเมินดูอะว่าเวลาไหนมันจะโอเค เป็นเพราะเปลี่ยนเวลามั้งคะ เปลี่ยนเวลาโดยสิ้นเชิงเลยอะ <laughs> ทุกอย่างเปลี่ยนหมดน่ะ เวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน ช่างกระไร ใจหนอใจคน <coughs> เคยเคียงคู่ เคยรู้บ้างไหม ก็บอกกันสักคำ จะได้ทำใจ <coughs> ร้องเพลงทรายกับทะเลดีกว่า จะสุขร้องเพลงทรายกับทะเลให้ฟังนะคะ จะสุขเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ ให้กำลังใจกัน พร้อมจะดูแลหัวใจ ก็มรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอ จากฉัน ในหัวใจไม่เปลี่ยว พร้อมจะคอยเธอย้อนมา เพราะใจมันรู้ คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยพัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จากวันใด